สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อกับแม่ใหญ่ธนาธรไร่เกษตรมือทำไร่ธนาธรคือเก่าเมียนเดิมเนาะค่ะเนาะมือนี้แม่ใหญ่ธนาธรจะเอาเคล็ดลับเอาความรู้อีหยังมาให้ฟังกะมาฟังค่ะพี่น้องก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องเด้อค่ะเด้อติดตามตัวหนังสือแดงๆนะเป็นกำลังแรงใจให้แม่ใหญ่ธนาธรเด้อค่ะเด้อคันว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ออกไปนำเด้อค่ะพี่น้องอันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คืออ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะคะแม่ใหญ่ธนาธรสิมาเปรียบเทียบว่าอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบกับอ้อยสิงคโปร์เนี่ย มันแตกต่างกันจังไดมันเป็นจังไดพี่น้องเบิ่งอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบไว้เด้อค่ะเห็นบ่เขาหลอกกาบใหม่ๆเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้แหละค่ะเขาถือหลอกใหม่ๆเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นอันนี้บันไม่ใช่ธนาธรสิพาไปเบิ่งอ้อยสิงคโปร์ได้บันเนี่ย อ้อยสิงคโปร์ปลูกใกล้กันเลยค่ะพี่น้องปลูกใกล้กันจะได้เห็นความชัดที่แตกต่างค่ะพี่น้อง แถวนั้นก็เป็น อ้อยสิงคโปร์ค่ะพี่น้อง อ้อยสิงคโปร์ นี่ค่ะ ลำใหญ่อยู่ดิค่ะสิงคโปร์คือขอดีก็คือลำใหญ่ค่ะพี่น้องเห็นหม้อเพีย ลำใหญ่แต่ว่าขอเสียก็คือมันเนื่องไหมค่ะพี่น้องมันโคตรเขี้ยวมันอันนี้ที่แบบว่ามันสิว่าตั้งตรงที่ลีคือจังเอ้ยสุพรรณบุรีหาศูนย์นี่ค่ะพี่น้องอันนี้เห็นบ่นี่สุพรรณบุรีหาศูนย์ก็คือตรง บ่คดบ่บ่เลี้ยวบ่โง่โง่คือจังอัน อ้อย สิงคโปร์ค่ะพี่น้องลักษณะสังเกตก็คืออ้อยสิงคโปร์น้ำเพิงมันจะเป็นลำเหลืองๆเป็นตะแซ่บตะแซ่บค่ะพี่น้องเป็นตะแซ่บอีหลีลำใหญ่มากพี่น่ะ แต่ว่าเขาบ่ใครแตกกอดีค่ะพี่น้อง นี่ กอหนึ่ง มันจะว่าเป็นกอซ้ำจักเป็นจังไดบูไม่ใหญ่ธนาธรเป็นกอแตกแตกอ่างงางออกไปจังสี่บ่ค่ะพี่น้อง คือมันจะดูแลยากกว่ากันเพราะว่ามันบ่สั้นมันบ่ตรงบ่สั้นคือจังสุพรรณหาศูนย์แม่ค่ะพี่น้องอันนี้ใกล้ๆกันเลยนี่เปรียบเทียบเห็นสุพรรณหาศูนย์นี่จะลำตรง ลำตรงว่าพื้นเดียวมีหยังเสียนั่นถึงจับให้เบิ่งกะลำบ่น้อยบ่ใหญ่ก็พอดีค่ะพี่น้องแต่ว่ามันมันบ่เลยลำใหญ่คือจังอ้อยอันนี้ อ้อยอันนี้มันลำใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ พี่เต็มมือบางงางค่ะพี่น้องลักษณะของเขาก็คือตาเขาน่ะพี่น้องเห็นไหม ตาน้อยๆแหลมๆคือจังหีหมูนี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีร่องตา มีร่องบนตาเห็นไหมเนี่ยแบบนี้แต่ว่า มันก็สำหรับพี่น้องที่แบบว่า อยากปลูก ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่มันสิบ่ตรงค่ะพี่น้อง ถ้าคนสิดูแลดีก็สิแบบว่า ต้องหาไม้มาค้ำมาหยังแต่ว่าคันคันเขาใหญ่เต็มที่นะพี่น้องลำหนึ่งเนี่ยลำหนึ่งเนี่ยมันมันสิได้อยู่หาโลขึ้นเลยเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ยอันนี้มันสิได้หาโลขึ้นเห็นบ่ตาน้อยๆแหลมๆปิลิตเนี่ยคือหีหมูนี่พี่น้องนี่มันก็มีร่องน้อยๆขึ้นไป แต่ว่าแต่กอบ่ดีหรอกค่ะพี่น้องแต่กอบ่ดีแล้วก็ โรค โรคมาแรงกะสิกินได้ง่ายก็สุพรรณบุรีห้าศูนย์ นี่ มันมันเบิ่งบ่งามเด้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคือจังมันสิเนื่องสิล่มไปเห็นไหม ถ้าดูแลได้ถ้าดูแลดีเนี่ยพี่น้อง แต่ละลำหนึ่งก็คั้นน้ำได้บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่นอนกอค่ะพี่น้อง แมงแมงก็มักนอนกอก็มักค่ะนี่ลำนี่ก็แม่นนี่เห็นให้ เห็นบ่นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ล่ะ มันก็มีข้อดีข้อเสียข้อด้อยแต่ว่าอันนี้ลำเหลืองอุ้ยหุยเป็นตาแสบเนาะค่ะเนาะ ตาก็น้อยๆ หน้าน้อยๆมีร่องทั้งๆค่ะพี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าข้อดีถ้าดูแลได้เขาลำใหญ่ไหม คุ้มค่าก็คือมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าสุพรรณบุรีหาศูนย์ นั่น ยืนตรงเลี่ยงงามดูแลง่ายอันนี้ก็จักว่าอีหยังดอกค่ะเป็นมาของมาแข่งกันอยู่ละกาไว้ว่าดูอาจจะบ่สวยงามบ่อาจหลาดคือจังสุพรรณบุรีหาศูนย์ค่ะพี่น้อง นี่นอนอีหยังกะกะมักนี่นะพี่น้องเห็นบ่ นอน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  มีแทบจะ สุกอ <laughs> สุกอหรือว่าตั้งเสียเกือบสิสุล่ำเอ้าสมมติไม่ยังธนาธรมาก่อนนี่พี่น้องนี่เอาก่อนนี่นะ มันจะมีนอนนี่ คอยว่ามันสิสุล่ำบุญเด้ไม่มีอยู่หนึ่งถึงสองลำหนึ่งเด้ เนี่ยก็คือว่ามันจะปลูกง่ายกองสุพรรณบุรีหาศูนย์แต่ว่าถ้าปลูกได้เพี้ยนได้ก็คือ มันได้น้ำเยอะ เพราะว่าลำหนึ่งมันก็สี่หาโลแล้วเนาะค่ะแล้วมันยาวยังบ่ทันยาวเด้นี่คือยังบ่ทันยาวพุ่นน่ะเบิ่งกับพี่น้อง ลำใหญ่เป็นตัวอันซ้อนอยู่ ทอนเบิ่งแม่ยายธนาธรสำหรับผู้ใดอยากปลูกเด้อค่ะเด้อเบิ่งแม่ยายธนาธรไว้ว่าเป็นตะเอาไปปลูกบ่นอเป็นตะเอาไปเฮ็ดแนวบ่นอเนี่ย แม่ยายธนาธรปลูกบ่หลายค่ะพี่น้องอันนี้ปลูกบ่หลายเพราะว่าเพี้ยนยากแม่ยายธนาธรก็บ่มักปานใดค่ะก็เลยมาเน้นๆเอาตาอัน สุพรรณหาศูนย์ค่ะพี่น้อง นี่ปลูกใกล้กันให้พี่น้องเห็นเห็นเฮาเลยเนาะค่ะเนาะนี่ ผู้ใดคิดจะปลูกสุพรรณหาศูนย์มันก็จะจะดูแลง่ายกว่ากันเห็นบ่พี่น้องคันน้ำกะแซบคือกันล่ำเขาจะตรงแบบนี้ แบบนี้พี่น้องไม่ใช่ธนาธรอันหกอึ้งตึงอยู่ค่ะพี่น้อง คือเห็นไหม มันสิหยาหลายหลายสุกว่าแล้วเห็นบ่นี่ค่ะพี่น้องตรงนี้ก็บ่งามค่ะ มันก็บ่ได้งามทุกกอทุกกอนี่ก็คือเป็นการเพี้ยนยากดูแลยากสมีหยาซะส่วนหลายค่ะพี่น้องแถวนี้แมนนี่แถวนี้เห็นบ่ นี่ ก็ เดี๋ยวลำเขาก็โอเคอยู่ ลำเขาก็โอเคอยู่สำหรับผู้ใดอยากปลูกทดลองปลูกเบิ่งก็ก็ปลูกได้เลยเด้อค่ะเด้อนี่ แต่ว่ามันเหลืองอุ้ยหุยมันไก่ขาค่ำโว้ยมันจะแสบเว้ยพี่น้อง ผู้น่ะล่ำนะบ่ธรรมดาดิค่ะล่ำนะอุ้ยเต็มมือปึกลึกปักหลัก ค่ะพี่น้องพี่ ดีอยู่ดีอยู่แต่ว่าเห็นบ่ มองได้มองบ่มันบ่ได้เป๊ะทุกหลุมแม่พี่น้องแต่ว่าสุพรรณบุรีหาศูนย์เขาปลูกนี่ได้ได้เป๊ะทุกหลุมเด้ นี่คือความแตกต่างเนาะค่ะเนาะเอาความแตกต่างมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าสุพรรณบุรีหาศูนย์เขาสิดูแลง่ายสวยงามกว่าแต่ว่า สิงคโปร์เขาสิดูแลยาก แต่ว่าถ้าดูแลได้ก็คือล่ำ นี่สุพรรณบุรีหาศูนย์จะเป็นอาลาดจังสิค่ะพี่น้อง จะดูสวยงาม เพลินตาความแตกต่างเนาะค่ะเนาะความแตกต่างให้เบิ่ง นี่ เคล็ดลับของแม่ใหญ่ธนาธรกับพี่น้อง อันผู้ใดอันอยากปลูกเบิ่งว่ามันเป็นจังไดคลิปนี้ก็เห็นเห็นเลยค่ะพี่น้องเอาให้เบิ่งสุพรรณหาศูนย์กับพาพี่น้องย่างไปเบิ่งสิงคโปร์เนาะค่ะเนาะเบิ่งความแตกต่างว่าเป็นตาปลูกคือบ่เป็นตาปลูกคือตาปลูกทดลองเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง สุดโล อุ้ยโลเว้ย เนี่ยพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ใหญ่ธนาธรก็สิมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งผู้ใดบ่ท่านติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่ใหญ่ธนาธรในเด้อค่ะเด้อ เพื่อจะคิดว่าจะเฮ็ดคลิปอีหยังที่มีประโยชน์ให้พี่น้องเบิ่งคือกันค่ะนั่น นั่นก็คือสิงคโปร์ มันจะเป็นก่อตากตาขึ้นไป ทั่วทิพย์ทั่วแดนค่ะพี่น้องมันสิบ่ได้สวยงามยืนอาลาดคือจังสุพรรณบุรีหาศูนย์อันนี้คือความแตกต่างค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเถอะที่เขามาเบิ่งเกษตรมือทำไรธนาธรคนอีสานอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะเนาะคันอยากได้ต้นพันธุ์ อ้อยกะโทรมาซื้อได้ค่ะพี่น้อง ไอ ดีไลน์กับเบอร์โทรกับอันเดียวกันล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งเกษตรมือทำไรธนาธร คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอพูดหลายๆแล้วก็สวัสดีจ้า